สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผมหนุ่มสามเหลี่ยมออโต้วันนี้อ่ะมีรถยอดนิยมเป็นกระบะนะครับผมมานำเสนอให้ลูกค้านะครับ อยู่นี่เลยกับ Ford Ranger สองจุดสอง XLT ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับผมนะ ป้ายแดงผมบอกก่อนเลยนะว่าออกห้างเนี่ย เก้าแสน กว่าบาทนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะพาไปดูนะครับผมว่าทีละจุดเลยว่ารถคันนี้ เก้าแสน เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับผมนะเริ่มจากกระจังหน้าเลยนะครับผมตัวนี้เป็นตัวชุดแต่งมาจากศูนย์อยู่แล้วนะครับผมนะมาด้วยความโลโก้ตัวใหญ่ๆแบบนี้ Ford มาพร้อมกับจมูกนะครับผมนะใหญ่ยักษ์นะครับผมนะดูดุดันนะครับผมนะเป็นทรงออฟโรดนะครับผมนะประมาณนี้อ่าถัดมานะครับผมโคมไฟหน้านะครับจะมาเป็นแบบไฟตาแบบโปรเจคเตอร์มาพร้อมกับชุดไฟตัดหมอกให้ด้วยนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับอ่าโดยรอบคันนะครับผมคันนี้ผมต้องบอกอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมเป็นรถที่เพิ่งเข้าใหม่เลยเข้าใหม่ยังไม่ได้ล้างเลยนะครับผมนะอ่ะสภาพสภาพนี้ผมบอกกันเลยนะไม่ต้องทำสีครับล้างจอดแค่นั้นพอนะครับผมแต่วันนี้ยังไม่ได้บิ้วอะไรอ่ะต่อมานะครับผมซุ้มล้อครับผมนะไม่ต้องห่วงในเรื่องของโดนว่าจะโดนตำรวจจับเวลาไปไหนนะครับผมนะเพราะว่ามีซุ้มล้อถูกต้องตามกฎหมายแล้วนะครับผมยางยางกับแม็กเป็นทรงแบบออฟโรดนะครับผมนะอ่าคันนี้โดยรอบคันนะผมแต่งมาให้ครบเรียบร้อยแล้วมีสติกเกอร์คานหลังคานะครับแล้วก็บันไดบันไดนี่ซ้ายขวาด้านหลังก็มีให้หมดแล้วนะครับผมเนาะอ่าให้ดูรอบคันเลยครับผมซุ้มล้อก็มีมาให้หมดครบทุกคันแล้วนะครับด้านหลังนะครับผมนะก็จะเป็นอ่าเซ็นเซอร์อีกสี่จุดนะครับผมอ่าโลโก้ Ford สติกเกอร์แบบนี้เด่นมากนะครับผมนะกระบะ liner นะครับผมเนียบๆนะครับผมนะอันนี้เข้าใหม่จริงๆนะให้ดูเลยนะครับผมนะไม่มีรอยขีดข่วนมีแต่เปื้อนฝุ่นเล็กน้อยนะครับผมเนาะเนี่ยเขาบอกว่ากระบะของ Ford นะครับผมค่อนข้างที่จะปิดง่ายมากเลยนะครับผมเนี่ยใช้แขนเดียวผู้หญิงก็ได้เด็กก็ได้นะครับผมเนี่ยก็แค่นี้ก็เข้าแล้วนะครับผมอ่ะเดี๋ยวไปดูด้านในกันดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับอ่ามาดูด้านในกันบ้างนะครับผมนะสภาพเป็นยังไงคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ผมลืมบอกไปนะครับผมถุงยังไม่แกะนะอ่ะถุงพลาสติกอย่างเงี้ยยังไม่แกะไม่ได้มาหุ้มใหม่นะครับบาร์โค้ดยังอยู่นะครับผมอ่าเดี๋ยวสตาร์ทให้ดูเลยดีกว่าปื้มนะครับ ด้านอย่างที่มองเห็นกันก่อนเลยนะครับผมพวงมาลัยมาแบบ multifunction สองฝั่งมีทั้ง cruise control ควบคุมมัลติมีเดียนะครับผมนะสามารถรับสายเป็น speakerphone ได้เลยนะครับผมนะเชื่อมต่อบลูทูธ เลขไมล์คันนี้อยู่ที่ สามหมื่นแปดพัน นะครับผมนะ ถือว่าใหม่มากเหลือๆเลยนะครับผมเลขไมล์แค่ สามหมื่น เท่านั้นเองนะครับสำหรับรถกระบะ คอนโซลนะครับผมนะผมต้องบอกกันเลยว่าไม่มีรอยขีดข่วนนะครับผมใหม่เนี้ยบนะเหลือแค่ทำความสะอาดเล็กน้อยนิดเดียวเท่านั้น หน้าจอเป็นแบบ Adaptive สาม นิ้วนะครับผมนะสามารถเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับผมแอร์นะครับผมมือหมุนดิจิตอลนะครับผมมีเต้าไฟให้แล้ว สิบสอง โวลต์ หนึ่งร้อยยี่สิบ วัตต์ อ่าสามารถ เชื่อมต่อ ยู เอส บี ได้ด้วยนะครับผมเนาะต้องลืมบอกไปอีกอย่างหนึ่งนะครับผม Ford เนี่ยข้อดีของเขานะครับพวงมาลัยเขาเนี่ยค่อนข้างเบามากนะเนี่ยใช้นิ้วก้อยเนี่ยเขี่ยไปเฉยๆเนี่ยก็เบามากเลยนะครับผมนะเขาจะหนักตามความเร็วของเขานะครับผมเมื่อไหร่ที่ใช้ความเร็วสูงขึ้นไปนะครับ รอบพวงมาลัยก็จะหนักขึ้นเพื่อความจับเพื่อความหนึบของช่วงล่างนั่นเองนะครับนี่คือข้อดีของ Ford อีกเรื่องหนึ่งนะครับอ่ะต่อมานะครับผมหัวเกียร์เป็นแบบใหม่แล้วเป็นเป็นเป็นหนังนะเป็นหุ้มหนังมานะครับผมนะโอเค อ่าตรงนี้นะครับผมก็จะเป็นเอ่อช่องเก็บแก้วน้ำได้สองที่ค่อนข้างเหลือนะครับผมสำหรับกระบะเนาะ ลืมบอกไปนะครับผมตัวนี้เนี่ยเป็นเกียร์สามารถผลักเป็น manual ได้ด้วยนะอ่าปรับเป็นตัว D อ่าขับธรรมดาหรือถ้าต้องการแบบรอบที่มันได้ดั่งใจเลยนะครับผมนะอ่าผลักมานะครับผม เป็นเกียร์บวกลบนะครับผมเนาะก็ตบสามารถ เลือกเป็น manual ได้เหมือนกันนะครับผมเบาะหนังมีมาให้หมดแล้วนะครับผมนะกระจกไฟฟ้านะครับผมนะตรงนี้รอบคันก็ถือว่า headroom ก็ยังเหลือๆนะผมผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะครับผมนะถือว่าเหลือๆเลยนะครับผมอันนี้ผมเป็นผมปรับเบาะขึ้นด้วยไม่ใช่อะไรนะครับผมเนาะโอเคนะครับผม อ่าเป็นไงบ้างครับผมสำหรับออปชั่นต่างๆสำหรับรถที่เพิ่งนำเข้ามานะครับผมนะอ่าวันนี้นะครับผมมีโปรโมชั่นสุดพิเศษป้ายแดงนะผมบอกกันเลยคันนี้ เก้าแสน กว่าบาทนะครับผมวันนี้ครับลูกค้าครับผมราคาปกติเปิดขายอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น กับ เก้าพัน บาทแต่เฉพาะลูกค้าที่ดูมาจากช่อง YouTube คลิปนี้เท่านั้นนะครับผมนะเอารับส่วนลดไปทันที นำเงินกลับบ้านไปสูงสุดถึง แปดหมื่น บาทกันเลยทีเดียวนะครับผมนะหรือเอามาดาวได้เลยจาก เจ็ดแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเอาไปเลยครับผมเหลือเพียงแค่ หกแสนเจ็ดหมื่น และ เก้าพัน บาทอ่ะ ได้เงินกลับบ้านไป แปดหมื่น บาทเต็มๆนะครับผมสำหรับ Ford Ranger สองจุดสอง XLT ปี สองพันสิบเก้า คันนี้ สำหรับใครที่สนใจนะครับผมสามารถเข้ามาดูรถพร้อมทดลองขับได้เลยที่บริษัทสามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นหรือติดต่อมาที่ ศูนย์ แปด เก้า หก หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด หก ห้า หนุ่มสามเหลี่ยมออโต้นะครับผมวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนเหมือนเดิมนะครับเลือกคุณภาพเลือกความคุ้มค่าเลือกสามเหลี่ยมออโต้วันนี้ขอตัวลาไปแล้วครับผมสวัสดีครับ